ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับเสาร์ที่ชื่นแชนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้มากรีดยางไว้นะครับก็ เรียบร้อยดีอีกตามเคยนะครับ น้ำยางเต็มถ้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเร่งนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮาน่าจะพักไว้ก่อนเนาะสำหรับ การทดลองผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนคนรักต้นยางนะครับน้ำยางมันไหลได้บ่เต็มที่เลยครับมันเฮ็ดให้เฮาชี้วัดผลได้ยากเนาะครับตอนนี้ผมก็แปลงหน้ายางยังบ่แล้วเนาะผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะมา เช็คระยะแปลงหน้ายางไว้ เฮาค่อยมาลองผลิตภัณฑ์แบบ จริงจังนะครับหลังจากที่ อากาศฟ้าฝนมันดีกว่านี้เนาะตอนนี้คือ ฝนตกทุกมื้อเลยครับเบิ่ง น้ำท่วมน้ำ ร่องยางร่องหยังเลยเนาะ ผมก็มาอัปเดตนะครับตอนนี้ก็เป็น EP 4 แล้วแต่ว่า ยังบ่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลยเนาะกับการ ใส่ผลิตภัณฑ์คนรักต้นยางนะครับ เอาเป็นว่าโปรเจกต์นี้เราก็สิ ห่างกันสักพักจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันบ่ได้อีหลีครับผมก็พยายามที่จะกรีดแล้วช่วง EP 3 บางหันผมก็ได้มาฉีดไว้นะครับ แต่ฝนมันก็ตกเนาะจนว่าได้พัก2มื้อนะครับ ความเป็นจริงคือมันต้อง ฉีดแล้วก็มื้ออื่นก็มากรีดเนาะแต่ว่า EP 3 บางหันผมมาฉีดไว้บัดนี้มื้อหน้ามาฝนก็ตกก็บ่ได้กรีดอีกมื้อที่2อีกก็ฝนตกอีกก็บ่ได้กรีดอีกครับแล้วก็มื้อที่3ก็คือมื้อวานนี่ครับ ผมก็ได้ มากรีดเนาะเพราะว่าผมว่า มันก็พักมา2มื้อแล้วผมก็พยายามที่จะได้กรีดนะครับแต่ว่าฝนก็มาตัดก่อนตลอดเนาะหลังจากที่ผมเซากรีดนะครับ บ่ถึง1ชั่วโมงเนาะฝนก็ตกลงมาเลย ผมก็บ่หยอดเอาฮอดน้ำกรดนะครับเพราะว่า มันแป๊บเดียว น้ำยางก็เต็มถ้วยมันก็บ่คุ้มค่าน้ำกรดเนาะผมก็เลย สร้างมันเถอะวะก็เลยเมื่อยแล้วล่ะ กับระบบกรีดในฤดูฝนมันเฮ็ดนำยากอีหลีครับ ใครแน่ที่ผมมีระบบเจาะยางพาราเนาะก็เลย ยังสร้างผลผลิตได้ยังมีรายได้ในช่วงหน้าฝนอยู่บ่ซั้นก็ บ่มีแนวคิดต่อเลยครับ สำหรับคนที่เฮ็ดอาชีพกรีดยางเนาะ ตั้งแต่เข้าหน้าฝนมานี่ก็ รู้สึกว่าสภาพคล่องการเงินนี่คือ ตกต่ำมากเลยนะครับ ในหลายๆอาชีพเนาะของเกษตรกร ของคนไร่คนนาเนาะครับ ฤดูฝนนี่ก็คือ ยากอีหลีครับแบบว่าถ้าเกิดฝนมันหลายเกินไปครับ ฝนก็มีความจำเป็นนะสำหรับคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่า ถ้ามันหลายเกินไปมันก็กลายเป็นการทำลายมากกว่านะครับ มันก็ เอาว่าบ่ได้ครับเรื่องพวกนี้มันเป็นแนวที่เราควบคุมบ่ได้เนาะ เราก็ต้อง อยู่ร่วมกับธรรมชาตินั่นล่ะครับ ธรรมชาติเป็นจั่งใดเราก็ต้องปรับตัว อยู่ให้ได้ล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราบ่สามารถควบคุมได้เนาะ นี่ครับผมก็ย่างมาสวนที่เจาะยางเนาะ ก็ได้ผลผลิตอยู่ครับนี่ อันนี้นี่ก็คือ เจาะยางนะครับ เจาะยางเทื่อแรกนะครับหลังจากที่ ติดตั้งชุดใหม่เนาะ เพิ่งได้1เจาะ เดี๋ยวผมสิ พาแวะเบิ่งน้ำยาง นี่ครับผม เจาะเทื่อแรกครับ น้ำยางก็ยังบ่ค่อยออกดีปานใดครับเป็นเรื่องปกติ
Wow.
ช่วงแรกมันก็บ่ค่อยออกเนาะ เดี๋ยวผมพาแวะเบิ่งผลผลิตจากการเจาะเทื่อแรกนะครับ จัก 3-4 ต้นเนาะ นี่ครับผมเจาะเทื่อแรก ต้นยางต้นนี้เป็น หน้ายางตายหนึ่งนะครับ นี่ก็คือกรีดบ่มีน้ำยางเลย ต้นใหญ่แต่ว่ากรีดบ่มีน้ำยางครับ แต่ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นใส่ระบบเจาะเนาะ ก็ถือว่า ถึงสิน้อยสิหลายก็ถือว่าหลายอะครับเพราะว่า ตอนกรีดน้ำยางมันบ่ออกเลยต้นนี้ แทบบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ นี่ก็ เบิ่งยางต้นน้อยเนาะมันสิ ยางต้นน้อยๆครับ สิให้ผลผลิตได้บ่ นี่ ตัวนี้ก็ พอปานกันครับกับตอนกรีด นี่ครับ ยางเจาะเทื่อแรกเนาะ อันนี้ผมเอามาติดตั้งใหม่ครับ ก็เพิ่งเจาะไปเทื่อแรกผมก็ได้ติดตั้งระบบเจาะยางใหม่เพิ่มนะครับ100ชุด ตอนนี้ก็ เพิ่งได้1เจาะเนาะ ซึ่งช่วงการเจาะแรกๆก็ น้ำยางมันก็สิบ่ค่อยออกปานใดครับ ต้อง ประมาณจัก 6 7 8 เทื่อพู้นล่ะครับ นี่ ครับผมสำหรับการทดลองผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนคนรักต้นยางเนาะ ผมก็สิมาอัปเดตว่า เดี๋ยวอาจจะห่างหายไปจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ฝนเนี่ย มันให้อากาศมันอยู่ในโหมดปกติก่อนเนาะ ตอนนี้ฝนมัน ตกทุกมื้อครับอยู่นี่ บ่ตกเช้าก็ตกแลง แต่ว่าช่วงนี้จะตกถี่นะครับ ตกทั้งเช้าทั้งแลงเลย ขนาดตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขออัปเดตไว้ส่ำนี้นะครับก็สำหรับ EP ที่ผ่านๆมานะครับก็เฮ็ดให้ได้รู้ว่า ถ้าในช่วงฤดูฝนนี่เราบ่ควรหาผลิตภัณฑ์อิหยังมาทดลองหรือว่ามาใช้นะครับ เพราะว่ามันสิบ่เป็นผล หรือถ้ามันเป็นผลมันก็ บ่เห็นผล 100% นะครับบ่เห็นผลเต็มที่เนาะ ถึงแม้ว่าEP 2 EP 3จะบ่ค่อยได้สาระอิหยังนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองหาข้อดีก็ ถือว่าฤดูฝนนี่เราบ่ควรจะเอาผลิตภัณฑ์อิหยังมาใช้เนาะในเกี่ยวกับการพ่นยากับการกรีดการหยังเนาะ เพราะว่ามันบ่เห็นผลนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ศึกษาเรื่องอื่นแทนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ขอพักไว้ก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เบิ่งโลดครับผม สายใหญ่น้ำก็ท่วมเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ น้ำไหลจน หนทางขาดนะจักหน่อย